พิษรักทัณฑ์ซาตาน ตอนที่ยี่สิบหก รดิศมองหน้าภรรยาตัวเองที่นองไปด้วยน้ำตาอย่างเจ็บปวดและเสียใจกับการกระทำของตัวเอง พยายามจะก้าวเข้าไปหาคนตัวเล็ก แต่ว่าลักษณารีก็ถอยหลังกลับไปเช่นกัน อยากจะคว้าร่างบางมากอดและปลอบให้เธอหยุดร้องไห้ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเธอไม่ยอมให้เขาเข้าใกล้เลยสักนิด ยิ่งได้ยินเสียงสะอื้น ยิ่งมองดวงตาที่แดงก่ำแบบนั้นเขาก็ยิ่งทรมาน เพิ่งสำนึกได้ว่า คนที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ใคร นอกจากเขา อย่าเข้ามาพิงขอร้อง ร้องห้ามเสียงสะอื้นใบหน้างามเปรอะเปื้อนไปด้วยหยาดน้ำตาของเธอ เธอส่ายหน้าไปมาเพื่อห้ามปรามร่างสูง จากที่คิดว่าจะปล่อยวางทุกอย่าง แต่พอแค่หันหลังเดินขึ้นห้องนอน ภาพในวันที่เคยมีความสุขมันก็ผุดขึ้นเต็มสมองไปหมด อย่าทำร้ายกันเลยนะคะ ได้โปรด ผู้หญิงของเขาตามมาตอกย้ำซ้ำเติมเธอถึงที่นี่ หากยังทนอยู่ยังไงมันก็ต้องมีครั้งต่อๆไป พิงค์ พี่ขอโทษ หัวใจของเขากำลังจะระเบิดออกมาเหมือนมันถูกบีบอัดกันแน่น ระดิดกำมือเข้าหากัน เมื่อร่างบางทรุดตัวลงกับพื้น รีบเข้าไปประคองเธอแล้วช้อนตัวขึ้นแนบอก ปล่อย เสียงของเธอนั้นดูอิดโรย ลักษณารีคงจะผ่านการร้องไห้มามากพอสมควร ระดิดกลืนก้อนบางอย่างลงคออย่างเจ็บปวด เสียงสะอื้นเล็กๆยังมีให้ได้ยิน หญิงสาวซบหน้าลงกับอกของเขา แล้วก็ร่ำไห้อยู่อย่างนั้น แม้ไม่ได้เสียงดังมากมายแต่มันก็ทำให้เขาแทบขาดใจ เพิ่งจะรู้ตัว ว่าเขาคงจะขาดเธอไปไม่ได้ไม่ได้จริงๆปล่อยพิงเธอนะคะ เธออ้อนวอนเสียงสะอื้น พ่อของพิงค์ มาบอกพี่ว่าพิงค์จะกลับบ้าน ระดิษไม่ยอมปล่อยร่างบางแต่พาไปนั่งอย่างโซฟา แล้วจับคนตัวเล็กนั่งลงบนตักแล้วกักตัวเธอเอาไว้ ทำไมต้องกลับไปอยู่ที่บ้านนู้นด้วยล่ะ พิงค์จะหย่าให้ตามความต้องการของพี่โรมไงคะ ไม่มีความลังเลในประโยคนี้อีกต่อไป ในเมื่อทบทวนมาทั้งคืน ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า ตอนนี้เธอควรจะหยุด ไม่อาจฝืนดันทุรังได้อีกต่อไป ระดิษหน้าซีดเผือดเขาส่ายหน้าโดยพลัน เมื่อได้ยินคำว่าหย่า ตอนนี้เขาไม่ต้องการมันแล้ว ทำไมจู่ๆลักษณารีถึงตัดสินใจพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ไม่ พี่ไม่หย่า ยังไงพี่ก็ไม่หย่า พี่ไม่ได้ต้องการมันแล้วนะพิงค์ ชายหนุ่มบอกเสียงสั่นณตอนนี้เขาต้องการเธอมากที่สุด ลักษณารีคือผู้หญิงคนเดียวที่เขาอยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขต่อไปในวันข้างหน้า แต่ตอนนี้พิงต้องการมัน เธอหันไปมองคนเป็นสามี ทำไมตอนนี้เขาถึงมากลับคำได้ล่ะ ยังไงมันก็ไม่ทันแล้ว เธอเจ็บจนเหนื่อย มันจุกอกไปหมด ลำพังแค่หายใจ เธอยังเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ พี่โรม ปล่อยพิงไปเถอะค่ะ พี่โรมจะได้อยู่กับคนที่พี่โรมรัก หญิงสาวพูดทั้งที่หัวใจบีบเข้าหากัน การส่งคนรักไปให้กับคนอื่น มันไม่ใช่เรื่องที่ทำใจได้ง่ายๆ แต่เพราะว่าเธอไม่อาจดันทุรังได้อีกต่อไป วันนี้เธอจึงขอยอมแพ้สักที หลังจากที่ดิ้นรน อยากจะครอบครองรดิตมานาน ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคิดเลยสักนิด คนที่พี่รักก็คือพิงค์ไม่ใช่ผู้หญิงคนอื่น รดิตพยายามบอกคนตัวเล็ก แต่ว่าเธอนั้นเอาแต่หลับตา ยกมือปิดหูแล้วก็ส่ายหน้าไปมาทั้งน้ำตา เหมือนว่าลักษณารีไม่พร้อมที่จะรับฟังคำพูดของเขาอีกต่อไป คงยาก เพราะแกก็รู้ว่าฉันรักพิงค์มากแค่ไหน รอก่อนก็แล้วกัน นับวันรอได้เลย หลังจากที่พิงค์เรียนจบอีกสักเดือนสองเดือน ฉันจะเขี่ยทิ้งไปให้แกเอง คลิปเสียงนั่นที่คีรติส่งมาให้ มันอาจจะถูกส่งเข้าเครื่องเธอตั้งแต่ตอนที่ไปพบเขาหลังจากที่ได้พูดคุยกัน เธอเข้าใจว่าคีรติต้องการอะไร เขาต้องการให้เธอตัดใจจากรดิตแบบจริงๆจังๆ ไม่อย่างนั้นคงไม่ส่งคำพูดของรดิตที่เฉือนหัวใจเธอมาให้กัน ลักษณารีหลับตาลงแน่นอย่างเจ็บปวด เธอกำลังจะตาย ใช่ ตายทั้งเป็นด้วยคำพูด และความเห็นแก่ตัวของผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่า เป็นสามีอย่างรดิต พอแล้ว ไม่อยากฟังคำแก้ตัว หรือว่าคำหลอกลวงของเขาอีกต่อไป เธอเหนื่อย เธออยากจะพัก ไม่ต้องการได้ยินเสียง เพิ่งรู้ว่าเธอไม่เคยเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาเลยสักครั้ง เธอเป็นภรรยาที่ไม่เคยมีความสำคัญ อย่างที่พระแพงเคยบอกเอาไว้ เธอได้แค่นอนกอดทะเบียนสมรสอยู่ทุกค่ำคืน แค่ความอบอุ่นจากอ้อมกอดที่จริงใจของผู้ชายคนนี้ เธอก็ไม่เคยได้รับมัน พิงค์ ได้โปรด ให้พี่อธิบายก่อนนะรดิศพูดเสียงสั่นเมื่อเห็นอาการของคนตัวเล็ก ลักษณารีกำลังจะปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เธอไม่ฟังคำพูดของเขา ไม่แม้แต่จะหันมามองหน้าเขาด้วยซ้ำไป น้ำตาของเธอในตอนนี้ มันเปรียบเสมือนน้ำกรดที่หยดลงกลางใจของเขาจนเวอะหวะ ปล่อยรดิศสะดุ้งเฮือกเมื่อร่างบางตวาดออกมาเสียงดังลั่น ลักษณารีมองหน้าเขาด้วยความเจ็บปวด น้ำตาของเธอยังคงไหลรินอย่างต่อเนื่อง บอกให้ปล่อยยังไงล่ะ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ พิงเกลียด เกลียดพี่โรมที่สุด หญิงสาวกรีดร้องออกมาอย่างสุดชีวิต คล้ายนาทีนี้ทุกอย่างรุมเร้า จนเธอไม่สามารถแบกรับความเจ็บปวดนี้ได้อีกต่อไป พิง ชายหนุ่มครางออกมาด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ถึงกระนั้นก็ไม่ยอมปล่อยร่างบางให้เป็นอิสระตามที่เธอต้องการ เขากำลังมีความรู้สึกว่า หากปล่อยเธอไปในตอนนี้ เขาอาจจะต้องสูญเสียเธอไปตลอดกาล อย่ามาเรียกชื่อ ไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้น เธอสะอื้นจนตัวโยน หัวใจของเธอมันโดนเหยียบย่ำมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แค่ซากของมันเธอก็ยังหาไม่เจอ แต่มันยังเจ็บ แสดงว่ามันยังหลงเหลือเศษเสี้ยวหัวใจของเธอยังไงล่ะ อยากได้มากไม่ใช่เหรอคะ ใบหย่าที่ว่าไปเอามาเลยสิ จะเซ็นให้เดี๋ยวนี้แหละ มือบางระดมทุบตีไปทั่วทั้งตัวของชายหนุ่ม ดีดดิ้นเท่าที่จะทำได้ อยากจะหลุดพ้นจากบ่วงรักที่ระดิษร่ายขึ้นมาเหลือเกิน เขาพูดออกมาได้อย่างไร ว่าไม่ต้องการที่จะหย่ากับเธอ ในเมื่อคืนวันแต่งงาน เขาเป็นคนพูดออกมาเองเธอจำได้เป็นอย่างดี พอเธอจะสานความต้องการของเขา แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่ยอมรับมันล่ะ พิงค์เป็นอะไรไป ไอ้ครามอีกแล้วใช่ไหมระดิษยังคงเชื่อมั่นในตัวเองว่า สิ่งที่ลักษณารีพูดมาเมื่อก่อนหน้านี้ มันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ เธอรักเขาจะตาย เรื่องหย่านั่นมันเป็นเรื่องที่บ้ามาก ลักษณารีไม่มีทางหย่ากับเขาหรอก ฝ่ามือบาง กระทบใบหน้าสามีอย่างเต็มแรง ขนน้ำตานองหน้า เม้มปากเข้าหากันแน่นจนเป็นเส้นตรง จนถึงตอนนี้รดิศยังไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง เขายังเลือกที่จะเชื่อว่า เธอไม่รู้ไม่เห็นกับพฤติกรรมที่แสนเจ็บปวดของเขาอย่างนั้นน่ะเหรอ หยุดโทษคนอื่นได้แล้ว ตบอีกสิ ถ้ามันจะทำให้พิงหายโกรธพี่ได้ รดิศปล่อยมือออกจากเอวบางแล้วพูดเสียงเรียบ มือหนาเอื้อมออกไปไม้จะเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้างาม แต่ว่าลักษณารีเบือนหน้านี้ไปทางอื่น พิง พอเถอะค่ะ พิงเหนื่อย เหนื่อยมาก ให้เรื่องของเรามันจบลงแค่นี้เถอะนะคะ พิงไปต่อไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆ เสียงหวานพูดขาดขาดให้หาย เสียงของเธอดูอ่อนแรงจนน่าตกใจ ร้องไห้จนหน้าซีดไปหมดแล้ว คนมองเห็นได้แต่ปวดหัวใจ คำว่ารักของเธอกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่า ไร้ความหมาย เขาบอกว่าเขาไม่เคยต้องการมันเลยสักนิด เธอจึงยอมทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆกับเขา ผลลัพธ์มันก็ออกมาตรงกันข้าม เหมือนเธอเป็นฝ่ายดันทุรังอยู่ฝ่ายเดียว จะหันหลังกลับก็ไม่กล้า จะเดินหน้าต่อไปมันก็เจ็บปวด แต่ว่าตอนนี้เธอตัดสินใจแล้ว เธอควรจะรักตัวเอง จึงเลือกที่จะเดินออกมาจากความเจ็บปวดในครั้งนี้ ให้มันจบสิ้นกันเสียที หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ ร้องไห้จนแทบหายใจไม่ทัน มันทรมานแทบตาย ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอควรจบปัญหาที่มันค้างคามานาน ให้มันจบวันนี้ และก็ตอนนี้ รดิศได้แต่มองมาอย่างงุนงง เมื่อลักษณารีคว้าโทรศัพท์จากกระเป๋ากางเกง เขาคิดว่าเธอกำลังจะกดโทรหาใครสักคน แต่มันไม่ใช่ เมื่อมีบางอย่างดังขึ้น บทสนทนาที่คุ้นหู และหัวใจของเขาหล่นไปกองอยู่แทบเท้า ไง ได้ข่าวว่าเมื่อคืน บังเอิญไปกินข้าวร้านเดียวกับผู้หญิงของฉันมาเหรอวะ ถ้าอยากได้ความจริง ฉันตั้งใจไปที่นั่น เพราะฉันรู้ว่าแกคงเลือกที่จะผิดนัดกับพิงค์ มันไม่ใช่เรื่องของแก ไอ้คราม อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าแกคิดยังไงกับพิงค์ รู้ก็ดี ฉันเองก็รออยู่เหมือนกัน คงยากหน่อยนะ เพราะแกก็รู้ว่าพิงค์รักฉันมากแค่ไหน รอก่อนก็แล้วกัน นับวันรอได้เลย หลังจากที่พิงค์เรียนจบอีกสักเดือนสองเดือน ฉันจะเขี่ยทิ้งไปให้แกเอง ไอ้โรม อดใจรออีกหน่อยนะเพื่อน อยู่ไหนครับน้องแจง ได้ครับ ไปรอพี่ที่รถเลย ครับคิดถึงเหมือนกันครับ สิ้นบทสนทนา โทรศัพท์ก็กลิ้งไปอยู่บนพื้น เพราะคนถือไม่มีแรงแม้แต่จะรักษาโทรศัพท์เครื่องนี้เอาไว้ ลักษณารีได้แต่นิ่งงัน น้ำตายังคงไหลมาไม่ขาดสาย ที่ผ่านมา มันไม่เคยมีเรื่องจริงเลยสักนิด สิ่งที่รดิศหวังก็คือร่างกายของเธอเท่านั้นเอง และเขาโกรธมากที่เธอไปบอกมารดาว่า เธอกับเขามีความสัมพันธ์กัน จนสุดท้ายก็ต้องแต่งงาน พิงเป็นผู้หญิงที่โง่มาก หลงเชื่อทุกคำพูด และการกระทำที่จอมปลอม หลอกตัวเองทุกครั้งที่เสียใจ ต่อว่าตัวเองทุกทีที่น้อยอกน้อยใจ ต่อจากนี้ไปเธอจะไม่ร้องไห้ เพราะผู้ชายคนนี้อีก พอกันที เธอทำร้ายตัวเอง ทำร้ายครอบครัวมาเท่าไหร่แล้วนะ เธอทำให้คนที่รักเธอจริงๆอย่างคุณตา คนเป็นพ่อเป็นแม่เธอต้องเป็นทุกข์แบบนี้ พิงค์ พิงค์ไม่ต้องการมันแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนสมรส หรือแม้แต่ ความรักของพี่โรม ช้อนตามองเขาแล้วพยายามบังคับเสียงให้ตัวเองไม่สั่นไปมากกว่านี้ รดิศยังคงนั่งเงียบ แต่ว่าดวงตาไม่ละจากใบหน้าของเธอเลยสักนิด จะไปไหน อย่าไปนะพิงค์ รดิศร้องผวา เมื่อคนเป็นภรรยาลุกขึ้น เตรียมที่จะเดินออกจากห้อง คว้ามือบางเอาไว้แน่น เขาจะไม่มีวันปล่อยมือจากเธอเด็ดขาด เขาปล่อยเธอไปไม่ได้จริงๆ เขารักเธอ โรม ปล่อยหนูพิงค์เดี๋ยวนี้ ขวัญข้าวเดินเข้ามาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นๆ เธอเสียใจที่ลูกชายของตัวเองทำให้ลูกสะใภ้ต้องเจ็บปวดมากถึงขนาดนี้ การที่เธอไม่เข้ามายุ่งกับความรักของลูก มันทำให้เธอรู้สึกบาปที่สุด ลักษณารีกำลังร้องไห้แทบขาดใจ ราวกับมีภาพในอดีตซ้อนทับขึ้นมา เธอเข้าใจความเจ็บปวดพวกนี้เป็นอย่างดี คุณป้า ลักษณารีอยากจะปรี่เข้าไปกอดท่าน ตอนนี้เธอต้องการที่พักพิงมากที่สุด แม่ครับ รดิศส่ายหน้า เขาปล่อยเธอไปไม่ได้ เธอปล่อย เธอก็จะหนีจากเขาไป แม่บอกให้ปล่อยมือน้องไงโรม ขวัญข้าวตวาดลูกชายเสียงดังรั่น นั่นทำให้รดิศจึงยอมจำใจปล่อยมือออกจากคนตัวเล็ก ตั้งแต่เกิดมา เขายังไม่เคยเห็นท่านน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน คุณป้าคะ ลักษณารีกอดขวัญข้าวเอาไว้แน่น เธอเริ่มร้องไห้อีกรอบเมื่อมีที่พักพิง เจ็บยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น รดิศได้แต่มองแผ่นหลังของภรรยาและมารดาที่เดินไปจากเขา โดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้สักอย่าง มือที่จะเอื้อมไปคว้าคนตัวเล็กตกลงข้างลำตัวอย่างหมดแรง พี่รักพิงค์ มันสายไปแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการความรักของเขาอีกแล้ว พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้อยากให้เรื่องของเรามันเป็นแบบนี้ ชายหนุ่มถึงกับเข่าอ่อนทรุดตัวลงกับพื้น เหมือนกับโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา คลิปเสียงนั่นจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่คีรติ มันเป็นคนอัดเสียงเก็บเอาไว้ แล้วส่งมาให้ลักษณารีอย่างนั้นสินะ หัวเราะนึกสมเพชในความโง่ของตัวเอง แต่จะโทษใครได้ล่ะ เพราะคำพูดพวกนั้นคีรติไม่ได้บังคับให้เขาพูด รดิศอดทนรอจนถึงเช้าวันใหม่ และตอนนี้เขารอไม่ไหวอีกแล้ว เมื่อคืนไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็ข่มตาให้หลับไม่ได้ กระวนกระวายใจ อยากไปหาคนตัวเล็ก ที่ถูกมารดาของเขาพาออกไปตั้งแต่เมื่อคืน เขาผิด เขารู้ทุกอย่าง แม่ครับ แม่ พิงอยู่ไหน รีบเดินเข้าไปหามารดาเมื่อเจอท่านหน้าบ้าน โรม ขวัญข้าวมองลูกชายตัวเองด้วยความผิดหวัง เธอไม่คิดว่าลูกสะใภ้ของเธอจะต้องมาเจอกับความเจ็บปวด เหมือนกับที่เธอเคยเจอในอดีต ที่เสียใจมากที่สุด ก็คือผู้ชายที่ทำร้ายหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ก็คือลูกชายของเธอนั่นเอง แม่ผิดหวังในตัวโรมมากนะ ยอมรับคำพูดของท่าน ในเมื่อเขาทำตัวไม่ดีจริงๆ ทำให้เมียตัวเองต้องเสียน้ำตาไม่พอ ยังทำให้คนเป็นแม่เสียใจ และผิดหวังอีก ผมขอโทษครับแม่ ขอโทษจริงๆ คุกเข่าลงกับพื้นดิน แล้วก้มกราบแทบเท้าของท่าน ตั้งแต่เล็ก มารดาแทบไม่เคยดุด่า หรือว่าต่อว่าเขาเลยสักคำ แม้ว่าเขาจะทำตัวเสเพลอยชายไปลอยชายมา โรมรักน้องบ้างหรือเปล่า ที่แต่งงานกับหนูพิงค์เพราะแม่บังคับโรมอย่างนั้นน่ะเหรอ หากมันเป็นแบบนั้นจริงๆ เธอคงจะเสียใจมาก เพราะเธอเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลักษณารีต้องเจ็บปวด มันไม่ต่างกับตัวเองเมื่อในอดีต กว่าจะทำใจเดินหนีจากผู้ชายที่เรารักไปได้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะตัดใจได้เลยจริงๆ แม่ก็รู้ ถ้าผมไม่รักน้อง ผมคงไม่ยอมแต่งงานด้วยง่ายๆหรอกครับ ขวัญข้าวมองลูกชายตัวเองด้วยความไม่เข้าใจ ถ้าเต็มใจที่จะแต่งงานกับลักษณารี แล้วทำไมตอนนั้นถึงต้องทำหน้าเหมือนคนที่ไม่มีความสุข เหมือนโดนสั่งให้ต้องรับผิดชอบ ผมกลัวใจตัวเองครับแม่ กลัวการใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคน ผมกลัวว่าจะไม่มีอิสระเหมือนเดิม แต่พิงค์ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้น เธอไม่เคยจู้จี้ หรือว่าเข้ามาเซ้าซี้ผมเลยสักครั้ง ตรงกันข้าม น้องเป็นภรรยาที่ดี ทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ว่าคนที่แย่ มันคือผมเองครับ ผมยอมรับผิดทุกอย่าง รู้ไหม จนถึงป่านนี้ แม่ก็ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมผู้ชายถึงต้องพยายามปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองด้วย การแสดงความรักให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้รู้ มันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอ โรมน่ะเหมือนพ่อเกินไป เหมือนมากจริงๆ พูดถึงสามีก็พลานให้น้อยใจ เมื่อนึกถึงเรื่องในอดีต อาติวิทย์นั่นทำร้ายเธอมากกว่าที่รดิศทำกับลักษณารีเสียอีก แต่คิดไปคิดมา แม่ว่าก็ดีเหมือนกัน โรมจะได้เรียนรู้กับสิ่งที่ทำพลาดไป แต่ถึงยังไง แม่ก็ยังอยากได้ลูกสะใภ้ของแม่กลับคืนมานะ โรมต้องพาหนูพิงกลับมาให้ได้ สัญญาครับแม่ ผมสัญญา ผมจะพาพิงกลับมาแน่นอน คนเป็นลูกให้คำมั่นสัญญา หัวใจของเขาหลุดออกจากร่างแบบนี้ ยังไงก็ต้องออกไปตามกลับคืนมาให้จนได้ คนที่ทุกข์ทรมานใจมาทั้งวัน รีบวิ่งเข้ามาในบ้าน หลังจากที่ได้ยินน้อยหนาว่า ลักษณารีกลับมาอีกครั้ง แต่ทว่าใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม แปลเปลี่ยนเป็นความตกใจ หลังจากที่เห็นภาพตรงหน้า หญิงสาวกำลังเก็บข้าวของส่วนตัวลงกระเป๋าของเธอ พิงค์ทำอะไรน่ะ เก็บของพวกนั้นทำไม รดิศถามออกไปน้ำเสียงร้อนรน ราวกับหนูติดจัน ลักษณารีคงไม่คิดจะไปจากเขาจริงๆใช่ไหม มันต้องไม่ใช่แน่ๆ เธอรักเขาจะตาย ไม่มีวันทำแบบนั้นได้หรอก การที่ไม่ได้เห็นใบหน้าหวานๆของภรรยามาสามวันเต็มๆมันทำให้รดิศทรมาน จนไม่อาจฝืนความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไป เขารักและคิดถึงลักษณารีมากเกินกว่าที่คิดเอาไว้ ไม่เอาสิ พี่ไม่ให้พิงไป หยุดนะคะ อย่าคิดที่จะก้าวเข้ามา อย่ามาแตะต้องตัวพิง ร่างบางพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ได้เสียงดังแต่ว่ามันก้องอยู่ในหูของร่างสูง จนเขาชาไปทั้งร่างกาย พิง เราแต่งงานเป็นสามีภรรยากันนะ อย่าทิ้งพี่ไป บอกด้วยน้ำเสียงร้าวราน ขายาวเตรียมที่จะก้าวเข้าไปหาภรรยารัก แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นดวงตากลมโตมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า สายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่มีความรักเจือปนอยู่เลย เธอมองเขาราวกับคนที่ไม่เคยรู้จักกัน สร้างความระทมใจให้กับชายหนุ่มอย่างมหาศาล สามีภรรยาอย่างนั้นล่ะคะ คุณมองฉันเป็นภรรยาของคุณด้วยงั้นเหรอ รดิศไม่เคยทำหน้าที่สามีด้วยซ้ำไป เขาไม่เคยแม้แต่จะใส่ใจเธอเลยสักนิด ไม่ว่าจะเรื่องใหญ่ หรือว่า เรื่องเล็กแค่ไหนก็ตาม คนฟังเขาแทบทรุด เมื่อสรรพนามแทนตัวเปลี่ยนจาก พี่เป็นคุณ ถ้อยคำที่ห่างเหิน ทำให้เขารับรู้ได้ว่าลักษณารีกำลังจะหยุดวิ่งตามเขา เธอหันหลังแล้วกำลังจะเดินจากไป ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณทุกข์ใจตลอดเวลา ตั้งแต่ที่เราแต่งงานกันมา ฉันรู้ว่าคุณไม่เคยมีความสุขกับชีวิตเลย มันอาจจะเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของฉันเอง ที่ต้องการครอบครองคุณเพียงคนเดียว คิดว่าจะสามารถทำให้คุณรักฉันอย่างเต็มหัวใจได้ แต่ว่าความจริงแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้นเลยจริงๆ จะโทษรดิศเพียงฝ่ายเดียวก็คงจะไม่ถูก อีกส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะเธอดันทุรังเอง รู้ทั้งรู้ว่าเขาเห็นเธอเป็นเพียงของเล่น ไม่ใช่ตัวจริงอย่างที่คิดเอาไว้ มันไม่ใช่ รดิศก้าวขาออกไป มือคว้าได้เพียงอากาศที่ว่างเปล่า เมื่อลักษณารีก้าวถอยหลังไป ไม่ใช่แค่คุณหรอกนะคะที่ทุกข์ใจ ฉันเองก็ทรมานเหมือนกัน ที่ต้องทำเป็นเหมือนไม่มีอะไร ทั้งที่ในใจทุรนทุราย วันนี้ฉันยอมรับความจริงได้แล้ว คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะไม่มาสร้างความรำคาญใจให้คุณ กับคนรักของคุณอีก บอกกับเขาว่ายอมรับความจริงได้แล้ว แต่น้ำอุ่นๆที่ไหลอาบแก้มนั้น คือหลักฐานที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า เธอกำลังเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ส่วนใบยา ฉันเซ็นให้คุณเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เมื่อรดิศเอาแต่ยืนมองหน้าเธอนิ่งๆไม่ยอมพูดจาอะไรออกมา ลักษณารีจึงเลือกที่จะบอกความประสงค์ที่เธอมาในวันนี้ นอกจากจะมาเก็บของแล้ว เธอต้องการที่จะมาลาเขา จากนี้ต่อไปคงไม่ต้องพบเจอกับสามี ไม่สิ อดีตสามี ไม่อย่างนั้นเวลาก็ไม่สามารถช่วยรักษาแผลใจให้หายสนิทได้ หากยังพบเจอกัน คนที่อดทนต่อความทรมานมานาน สูดลมหายใจเข้าปอดลึก มือกระชับกระเป๋าที่เก็บของใส่ลงเรียบร้อย เตรียมที่จะก้าวขาออกจากห้องนอน ที่เคยมีความทรงจำดีๆ แม้ว่ามันจะน้อยนิด แต่เธอก็ยังจำมันได้ เพียงแค่ก้าวขาได้สามก้าวก็ต้องหยุดอยู่กับที่ เมื่อระดิษดึงร่างบางเข้าไปโอบกอดเอาไว้แน่น อ้อมกอดที่เธอต้องการในยามที่หัวใจอ่อนล้า แต่วันนี้มันสายเกินไป เธอหมดแรงที่จะรักเขาอีกต่อไป พี่มีพิงคนเดียว สำหรับพ่อแพง พี่ให้เป็นได้แค่ความเป็นเพื่อน เขาบอกด้วยน้ำเสียงรวดร้าว ไม่เคยคิดว่าผลการกระทำของตัวเอง จะทำให้ลักษณารีกล้าตัดสินใจแบบนี้ ตอนนี้จะให้เป็นมากกว่าความเป็นเพื่อนก็เป็นได้ค่ะ คุณไม่มีบ่วงหรือว่าพันธะใดๆแล้ว รดิศส่ายหน้าไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น เธอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแบบนี้ได้ยังไงกัน อย่าไปเลยนะ เรารักกันไม่ใช่เหรอ พยายามทุกทางที่จะรั้งคนตัวเล็กเอาไว้ พี่ขาดพิงไม่ได้ พี่ขอโทษ ขอโอกาสให้พี่อีกสักครั้งเถอะนะ เราไม่เคยรักกันค่ะ เท่าที่จำได้ มีแค่ฉันที่เคยรักคุณ คำขอร้องไม่มีความหมายใดๆ เมื่อคนที่เจ็บปวดสะบัดตัวออกจากอ้อมกอดสุดแรง แล้วก็เดินจากไป โดยที่ไม่หันกลับมามองผู้ชายที่กำลังยืนมองด้วยความอาลัยอาวรณ์เลยสักนิดเดียว ร่างสูงทรุดตัวลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง หัวใจของเขาตอนนี้มันทรมาน จนบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ได้แต่มองตามร่างบาง เดินออกไปจากชีวิต แบบที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ทั้งคำพูด คำขอร้อง หรือแม้แต่คำสารภาพอ้อนวอนต่างๆนานา ก็ไม่มีผลอีกต่อไป ในเมื่อลักษณาลี เลือกที่จะตัดสินใจแน่วแน่แบบนั้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพิษรักทัณฑ์ซาตานตอนที่ ยี่สิบหก เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าพระเอกของเราก็ โบสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ นางเอกของเราก็กลับมาใจแข็งได้แล้วนะคะทุกคน แต่ความรักของทั้งคู่เนี่ยจะยังคงมีต่อไหม ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามตอนต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ